กราบนมัสการครูอาจารย์สวัสดีนักเรียนนักศึกษาพระบาลีชั้นประโยค 6 บาลีศึกษา 6 ด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับ บาลีหน้า353นะครับ353เสนาสนะขันธกะ เสนาสนะขันธกะวรรณนา อ๋อที่จบไปก็คือขุททกะขันขุททกะวัตถุกะขันธกะนะจบไป EP นี้ก็มาขึ้นเสนาสนะขันธกะ เสนาสนะขันธกะนี่ก็ไม่เบานะ ไปสับยากเหมือนกันแหละ ฉะนั้น EP 300ถึง400นี่น่าจะยากทั้งชุดเลยนะ300ถึง400เนี่ยครับ เสนาสนะขันธเกวินิจโย วินิจฉัยในเสนาสนะขันธกะผู้ศึกษาพึงทราบดังนี้บทว่าอปัญญตังโหติ ความว่าอนะนุญญาตังโหติเป็นของ มิได้ทรงบัญญัติไว้ ได้แก่เป็นของยังไม่ได้อนุญาตไว้เอ๊ะทำไมมีบทว่าด้วย บาลีงงๆนะ มันก็จะแปลบทตั้งด้วยนะครับ จริงๆเราไม่ต้องแปลบทตั้งก็ได้นะ วิหารโรนามะ ชื่อว่า พ้นจากเรือนไปชื่อว่าวิหารนี่นะอาวาเสสา วาโสนะ ที่อยู่ที่เหลืออาวาเสสา วาโสที่อยู่ที่เหลือ มุตตโกพ้นจาก อัฏฐโยคะแถบ มุง แถบที่ประกอบนะ แถบมุงครึ่งหนึ่งใช่ไหมอัฏฐะเนี่ย พ้นจากมุงแถบเดียว มุงแถบเดียว ที่อยู่ที่พ้นจากการมุงครึ่งเดียวแปลว่าแถบเดียว ธรรมดาต้องมุงสองแถบนะอันนี้มุงแค่ครึ่งแถบนะครับ ที่อยู่อันนั้นนะชื่อว่าวิหารนะครับ พ้นจากเรือน ที่มุงแถบเดียวไปเป็นต้นไปชื่อวิหารพ้นจากการมุงแถบเดียวคือมันมีการมุงสองแถบแหละสองแถบขึ้นไป พ้นจากการมุง แถบเดียวถูกละแถบเดียว ครึ่งเดียวอ่ะ เคหังเรือน สู่ปานะวังกัง มุงแถบเดียวนั้น ก็ได้แก่ อ๋อข้างบนนี่นะไอตัวบทตั้งนะอัฏฐโยโคก็โยกเรือนมา เรือนที่มุง แถบเดียวนั้นก็ได้แก่สุปันนะวังกังเคหังเรือนที่โค้งดังปีกครุฑ วังกังเนี่ยโค้งนะ สุปันนะนี่ก็ดังปีกครุฑ ปาสาโทปราสาทนั้นได้แก่ทีฆปาสาโทปราสาทยาว เรือนโร้นนั้น หามิยังนะหามิยังเรือนโร้นนั้นได้แก่ ปาสาโทปาสาท กูตาคาโรมีเรือนยอดอติทิตะตั้งอยู่ บนพื้นอากาศ คูหาถ้ำนั้นได้แก่อิทธกะคูหาถ้ำอิฐศิลาคูหาถ้ำหิน ทารุคูหาถ้ำไม้ปังสุคูหาถ้ำดิน คำว่า เพื่อสงฆ์ทั้งสี่ทิศที่มาแล้วและยังไม่มาเพื่อสงฆ์ทั้งสี่ทิศที่มาและยังไม่มา คือ เพื่อสงฆ์ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่ จะตุทิสัสสะสังคัสสะอาคตัสสะอนาคตัสสะจะที่มาและยังไม่มา วินิจฉัยในอนุโมคถาพึงทราบดังนี้ สองบทว่าสีตังอุณหัง พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสด้วยอำนาจฤดูผิดส่วนกัน คือตัวเนี้ยประธานตัวเนี้ยเป็นประธานนะ บทว่า สีตังอุณหังอันพระผู้มีพระภาคตรัสแล้วด้วยอำนาจอุตุวิสาอวิสภาคะ อำนาจฤดูผิดส่วนกัน ประธานก็เป็นประธานในวุตตังได้นะครับไม่ต้องตั้งอัตโถมา ลมเจือหยาดน้ำ สัมผุสิตะนะลมเจือหยาดน้ำ วุติวุจติท่านเรียกว่า สิริ สิสิโรรมในสิริฤดู ขึ้นวาโตมาสิริสิสิโรวาโตรม ในสิสิฤดู ในคำว่า สิสิเรจาปิวุฒิโย นี่ วุฒิโยฝนนั้น คืออุชุกะเมฆวุฒิโย ฝนที่เกิดแต่เมฆ โดยตรงอุชุนะ โดยตรงนั่นเอง บทเหล่านี้ทั้งหมดเอตานิสัพพานิปฏิหันติ ด้วยนี่ก็ต้องแปลว่าด้วยนะอีมินาปเทนะ พึงประกอบกับ บทนี้ว่าปฏิหันติอ๋อ เอตานิ สัพพานินะบทนี้ทั้งหมด โยเชตพาพึงประกอบด้วยบทนี้ว่าปฏิหันตินั่นแหละ บทว่าปฏิหันติหันยะติได้แก่ย่อม กระทบ วิหาเลนะ อันวิหารกำจัด ย่อมกระทบด้วยวิหารนะอันวิหารกำจัด ปฏิหันติลมและแดดนะ ย่อมกระทบด้วยวิหารก็คือวิหารกำจัดนะเป็นกรณะก็แปลคล้ายๆก็เป็นกรรมนะ คือลมและแดดก็ถูกกำจัดไปโดยวิหารนั่นแหละ บทว่า เลนัตถัง คือ เพื่อหลีกเล้นอยู่นิลียนัตถังเพื่อหลีกเล้นอยู่ บทว่าสุขัตถังคือเพื่อความอยู่สบาย สุขาวิหารถังเพื่อความอยู่สบายเพราะไม่มีอันตรายเครื่องเบียดเบียนมีหนาวเป็นต้น สองบทว่า ชายิตุงจะวิปัสสิตุง พึงประกอบกับบท นี้ว่า สุขัตถัง สุขถันจะสองบทว่าตัวนี้นะเป็นประธานแล้วก็ พึงประกอบนะครับ อีจริงอยู่อิทังวุตังโหติท่านกล่าวคำอธิบายไว้ ดังนี้ การถวาย วิหารเพื่อความสุข การถวายวิหารเพื่อความสุข ตมะถังตมะ กัตตมังสุขถังการถวายวิหารเพื่อความสุขเป็นไฉนกัตตมังเป็นไฉน ความสุขอันใดยังสุขขัง มีการ มีความสุขอันใดย่อมมีเพื่อเพ่งพินิจชายิตุง และเพื่อเห็นแจ้งวิปัสสิตุง การถวายวิหารก็เพื่อความสุขอันนั้นขึ้นวิหารทานังมา ส่วนยังสุขขังก็เติมอัฐิเข้ามา อาทวาอีกอย่างหนึ่งสองบทว่าปรปเทนะปิโยเชตพัง ชายิ อีกประการหนึ่งสองบทว่าชายิตุงจะวิปัสสิตุงจะนี้ โยเชตพังพึงประกอบ ปรปเทนะด้วยบทหลังบ้าง ว่า วิหารทานังการถวายวิหาร เพื่อเพ่งพินิจและเพื่อเห็นแจ้ง อ๋อตรงนี้ขึ้นมาเองนะสองบทว่าเนี่ย สองบทว่านี้พึงประกอบขึ้นมาเองนะใส่คำว่า โยเชตพังเข้ามาแล้วก็ขอยืมชา ยิตุนจาวิปัสสิตุนจานี่ขึ้นมา ประโยคนี้นะครับ อาทวาอีกอย่างหนึ่งอ๋อดีว่าแล้ว การถวายวิหารแก่สงฆ์ การถวายวิหารแก่สงฆ์ วิหารทานังการถวายวัดหรือถวายวิหาร แก่สงฆ์ ของทายกผู้ ถวายด้วยตั้งใจว่า ทัทะโตของทายกผู้ ถวายด้วยตั้งใจว่าภิกษุทั้งหลาย ชายิสสันติจักเพ่งวิปัสสิสันติจักเห็นแจ้งอิทะในกุฎีนี้ ดังนี้ พุทเทหิอันผู้รู้ทั้งหลายวันนี้ตังสรรเสริญแล้ว สรรเสริญว่าเลิศนะสรรเสริญว่าเลิศแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับ ต่อไป พุตตัน พุตตังหิเอตัง หิจริงอยู่วุตตังเอตังพระผู้มีพระเจ้าตรัสคำนี้ว่า โส โย ผู้ใด ให้ที่อยู่ ทะทาติย่อมให้อุปัสยังซึ่งที่อยู่ โส ผู้นั้น สัพพะโท สัพพะทะโทโหติ เป็นผู้ให้ทุกอย่าง หน้า354นะครับ จะ จริงอยู่ เหตุที่เพราะก็ได้ฉะนั้น เพราะแล้วก็ฉะนั้นนะยตมาตสมา เพราะการถวายวิหาร วิหารทานังขึ้นมา ท่านผู้รู้ทั้งหลายวันนี้ตังสรรเสริญกัน อักขังว่าเลิศ ตัสมาอีเพราะเหตุนั้น ปัณฑิโตบัณฑิต อ๋อไม่ใช่ดิ พระผู้มีพระเจ้าจึงทรงประพันธ์คาถาว่า ตัสมาหิปัณฑิโตโปโส เพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระจึงประพันธ์คาถานะ เนี่ยคาถาตัวเนี้ยเติมคำว่าพันธิตพามานะครับ เพราะเหตุนั้น พระผู้มีอ๋อตัสมานี่แปลสองครั้งนะ คือแปลเป็น พระพุทธพจน์ด้วยแล้วก็แปลรับยสมาด้วยนะครับ เพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงประพันธ์คาถาว่าตัสมาหิปัณฑิโตโปโสโปโส ดังนี้ คำว่า ในคำว่าที่เอถะในคำว่าวาสะเยถะพาหุสุเตความว่า พึงนิมนต์ภิกษุทั้งหลาย พึงยังนั่นแหละยังให้อยู่นะวาเสยะพึงยังภิกษุทั้งหลายผู้ เป็นพหูสูตร ด้วยการเล่าเรียนและเป็นพหูสูตรด้วยการตรัสรู้ ในวิหารนี้ให้อยู่ในวิหารนี้ครับ เป็นพหูสูตร ด้วยการเรียนก็เรียกว่าปริยัติพหูสูตรเป็น พหูสูตรด้านการตรัสรู้ก็ปฏิเวทะพหูสูตรนะ หลายบทว่าเตสัง อันนันจัก เป็นต้นความว่า อันนังปา นัง วัฏถัง เสนาสนานิ ใส่โหนติเข้ามามีอันนังข้าว มีความว่า อันนังข้าวปานังน้ำ เสนาสนานิจะและเสนาสนะมันจะปีถาทีนี้ มีเตียงและตั่งเป็นต้นยังอันใด อนุชาวิกังสมควรแก่ภิกษุเหล่านั้น ภิกษุพึงมอบถวายปัจจัยทั้งปวงนั้นหรือไม่ก็ยังไม่ภิกษุก็ได้อาจจะเป็นทายกก็ได้นะพึงมอบถวายปัจจัยทั้งปวงนั้นตังสัพพัง ในภิกษุเหล่านั้นผู้ซื่อตรงอุชุภูเต คือมีจิตไม่คดโกงออุติละจิตเต บทว่าทะเทยะคือพึงมอบถวายเติมคำว่าทะเทยะเข้ามาของประโยคแรกนะ จะโขก็แล พึงถวายทะเทยะเติมเข้ามา ปัจจัยนั้นตังนะครับ เจตสาด้วยจิตวิปัสสันเนนะ อันเลื่อมใส ไม่พึงยังมีนะด้วยนะ ไม่พึงยัง ความเลื่อมใสแห่งจิตให้คลาด เสียแล้วถวายณวิทาณวิราเทตวา ทาตัพพังนะถ้าเธอยังนะถ้าเธอยะถ้าเธอยะเติมเข้ามา หิจริงอยู่ก็ทายกที่ถวายนี่ต้องเป็นทายกนะครับ ทายกนั้น จะรู้ทั่วถึงธรรมอันใด ในพระศาสนานี้ เป็นผู้ไม่มีอาสวะนาสโว ปรินิพพานปรินิพพาติปรินิพพาน เป็นผู้พหูสูตเหล่านั้นย่อมแสดงธรรมนั้น ซึ่งเป็นเครื่องบรรลุธรรมทั้งปวงแก่เขาผู้มีจิตผ่องใสอย่างนี้ฉะนั้น ทายกนั้นมาดู ย่อมถวาย โส วิปปสันนจิตโตนี่แหละมั้งโสวิปปสันนจิตโต หิจริงอยู่ทายกนั้นจะรู้ทั่วถึงธรรมใด อันนี้ ก็ต้องแต่งประโยคเข้ามานะจะรู้ทั่วถึงธรรมใด ยังไม่มีบาลีนะโยชนาก็ไม่มี ในพระศาสนานี้อิทะก็ยังไม่มีนะ แล้วก็มีอนาสโวนี่เลย เป็นผู้ไม่มีอาสวะปรินิพพาติย่อมปรินิพพาน ภิกษุผู้เป็นพหูสูตรเหล่านั้นเทนตินะ ย่อมแสดงธรรม อันเป็นเครื่องบรรเทาทุกข์ทั้งปวง แก่เขาวิปปสันนจิตตสะผู้มีจิตผ่องใสเอวังอย่างนี้เติมเนื้อความเข้ามาเยอะเหมือนกันนะ ดูโยชนาช่วยหน่อยนึงนะครับ วินิจฉัยใน คำว่าอาวินชนะชิตทัง อาวินชนะรัชชุง พึงทราบดังนี้อ๋อ แล้วก็ความว่าไม่ต้องความว่าก็ได้นะแต่พึงทราบแล้วก็ไม่ต้องใช้ละ ขึ้นชื่อว่าเชือกรุชุนามะ อันนี้เป็นประโยคแทรกนะสเจแม้ถ้า เป็นของที่เขาทำด้วยหางเสือทีปะนางคุเถนะ วัตติควรแท้คือหมายความว่ารัชชุเนี่ยเป็นประธาน วัตติเนี่ย เป็นตัวคุมนะส่วนสเจปีตัวนี้เป็นประโยคแทรก ถ้าเราจะขึ้นกับเชือกนั้นนะ ขึ้นชื่อว่าชูเชือกสมควรแท้นี่คือประโยคเนื้อความหลัก แต่มันมีประโยคแทรกนะประโยคสเจเนี่ยเป็นประโยคแทรกขึ้นชื่อว่าเชือก แม้ถ้าเชือกนั้นอย่างเงี้ยถ้าเราจะใส่นะขึ้นชื่อว่าเชือกแม้เชือกนั้น จะเป็นของที่เขาทำด้วยหางเสือ ทำไมเป็นกระตาก็ไม่รู้เนี่ย ไม่ยอมเป็นกระโตอันเขาทำอ่ะอ๋อเชือกเป็นถีลิง และชูเป็นถีลิงนะ อย่างเงี้ยสเจก็บอกว่าเชือกนั้นนะ แล้วก็ วัตตินี่ก็แบบว่าย่อมควร และชุเนี่ยเป็นตัวคุมนะสเจเนี่ยเป็นประโยค แทรก นกาจิ วัตติเชือกบางอย่าง ย่อมไม่ควรหาไม่ได้คือเชือกทุกเชือกมีแต่ควรทั้งนั้นนะไม่ควรยังไม่มี ดานสามชนิด ตา รานินะดานสามชนิดได้แก่ติดโสกุลจิกาโยกุญแจสามอย่าง วินิจฉัยในคำว่ายันตกังสูจิกังนี้พึงทราบดังนี้ ภิกษุ ควรทำกุญแจยนต์ นี่นะครับกาตรงนี่นะก็แปลล่มนะครับ ภิกษุแล้วก็เข้าวัตติเลยนะภิกขุนาภิกษุวัตติควรทำสูจิกัง กาต่อยันตังก่อนมั้ง ควรทำ ควรที่จะทำนะ ยันตัง กุญแจยนต์ ชานานาติก็ทำให้เป็นวิเศษณะนะอันตนรู้จักนะก็คือชานิยะมานังนะเป็นชานิยะมานังกุญแจยนต์ ชานิยะมานังที่ตนรู้จัก ตรงนี้นะครับ และลูกกุญแจ สูจิกังจะและลูกกุญแจ วิรวนัง อันไข ที่ไข ตัสสะ ยันตกัสสะ กุญแจยนต์นั้นที่ไขกุญแจยนต์นั้นนะครับ ลมเข้าไป ที่ชื่อว่าหน้าต่าง สอบบนที่ชื่อว่าหน้าต่างสอบบน หน้าต่างก็คือวาตปานะหน้าต่าง เวทิกาแปลว่าสอบบนไม่เข้าใจนะสอบบนเป็นยังไง เจติยะเวทิกาสติสังอันเช่นกับเวทีแห่งเจดีย์ ที่ชื่อว่าชาละวาตปานัง หน้าต่าง คือตาข่าย ได้แก่ชาละกะพันธนังตาข่ายที่ขึงไว้ ที่ชื่อว่า สลากวาตาปานัง หน้าต่างซี่ นะสลากานี่แปลว่าซี่หน้าต่างซี่ก็ได้แก่ ถัมภกะวาตปานังหน้าต่างลูกกลง ในคำว่า จักกะลิกังนี้ความว่า อนุชานามิเราอนุญาตพันธิตุงให้ภิกษุ ผูก โจรกะปาทะ ปุญชนัง ผ้าเล็กๆคล้ายผ้าเช็ดเท้า โจรกังผ้าเล็กๆปาทะปุญชนังคล้ายผ้าเช็ดเท้า คำว่าวาตะปานะพิสิกัง ความว่า อนุชานามิเราอนุญาตพันธิตุง ให้ภิกษุ กัตวาด้วยนะทำเสือพิสิงห์เนี่ยนะแปลว่าเสือ ทำเสือโดยขนาด หน้าต่างผูกไว้พิสิงห์เนี่ยมันน่าจะแปลว่าฟูกนะ ฟูกหรืออะไรนะหมอกฟูกหรือนุ่นอะไรเงี้ยนะอันนี้แปลว่าเสือนะ พิสิงห์เนี่ย อ๋อคงจะแปลว่าฟูกกันแหละแต่ในที่นี้ไม่เรียกว่าฟูกในที่นี้เรียกว่าเสื่อนะครับ บทว่ามิทิงได้แก่กระดานตัง พลกะเนี่ยแผ่นกระดานแผ่นกระดานตัง บทว่าวิทละมันจะ วิทละมันจัง ได้แก่ เวทมันจัง เตียงหวาย หรือเตียงที่สานด้วยตอกไม้ไผ่ วีตังเนี่ยนะที่สานด้วยตอกไม้ไผ่เวรุ วิ วิรีเวหิ ตังสี่เหลี่ยม จตุรัสสะปีถังตังสี่เหลี่ยมมุจติท่านเรียกว่าอาสันติกะ ต่อไปก็จะถึงหน้า355นะเดี๋ยวตอนบ่ายก็ว่ากันขออนุโมทนาครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษาทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ